สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนอีกตึมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ กะ หลังจากที่ว่าห่างหายไปหลายมื้อเนาะทุกคนก็กลับมา อัปเดตเทือนให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าเนาะตอนนี้ก็ สร้างเพิ่นก็ ไสไม้ไสไม้หยังแล้วเป็นเที่ยวพอยหมดเนาะเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งแล้วก็ช่วง ประมาณ 2-3 มื้อก่อนนะเฮาก็ได้ขึ้นไปเอากระเบื้องมุงหลังคา ตอนนี้บินที่ว่าเฮาขึ้นไปเอาเนาะเดี๋ยวสิ ไล่ให้ฟังเนาะว่าเฉพาะหลังคาที่เฮาเอามานี่มันหมดเท่าใดเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งโตกระเบื้องที่เฮาเอามาเนาะทุกคนกระเบื้องที่ว่าเอามามุงนี่เนาะทุกคนมันแบบกระเทินน่ะ เอามาเที่ยวเดียวมันบ่หมดได้ขึ้นไปเอา2เที่ยวเนาะ นี่อันนี้ก็คือทรายที่ว่าเฮาเอาใส่เนาะ คือ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานที่เฮาเอามาเนาะทุกคน นะทุกคน นะ นี่ ตอนนี้ก็คือเป็นกระเบื้องเนาะ โตที่ว่าเสียหายทุกคน เมื่อเฮือนนี่เฮาเอามาเนาะทั้งหมดมีอยู่ 2,200 แผ่น แล้วก็นี่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่ คือโตที่ว่าเสียหายเนาะ นี่ เนาะ พวกนี้นี่แตกหมดทุกคน ด้วย สภาพเส้นทางเนาะของบ้านเฮา ก็คือดังที่หลายๆคนฮู้นำกันแหละเนาะว่าสภาพทางบ้านเฮามัน บ่คือ เขตในเมืองนะเพราะว่าเมืองเฮานี่มันเป็นเมืองที่ว่า ค่อนข้างอยู่ห่างไกลจากตัวแขวงหลายนะสภาพเส้นทางมันก็เลย มีแต่ขุมมีแต่บ่อเวลาไปนี่ก็บ้า <laughs> ตัวเนาะสิเป็นสิตาย <laughs> กว่าสิเอาชีวิตรอดแล้วก็กระเบื้องก็เลยเป็นสภาพดังที่เห็นเนาะมีบางส่วนจำนวนหนึ่งที่ว่าเสียหายก็หลายเติบเนาะประมาณ 30 ปลายแผ่นเนาะ ก็เสียหายไปแล้วก็สวนที่เฮาเอามาเนาะทั้งหมดก็นี่ ที่เฮาไปเอามื้อนั้นก็มีอยู่หลายๆสวนเนาะทุกคนนี่ตอนนี้เป็นบินเนาะ บินที่ว่าเฮาไปเอา เนาะ ยอดรวมทั้งหมดนะเฉพาะหลังคาที่เฮาไปเอานี่ ทั้งหมดก็คือ 43,935 บาทเนาะนี่ แล้วก็ห้านที่ไปซื้อก็คือเนาะ แพงพันวัสดุก่อสร้าง นะเพื่อที่ว่ามีเนาะ FC หลายๆคนที่ว่าเบิ่งอยู่แล้วคิดอยากได้เนาะ ก็สามารถติดต่อไปหาเพิ่นได้ นี่ เนาะ ตัวนี้เป็นสวนหนึ่งเนาะ ที่เฮาเอามาคือพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่ว่าเฮาคัดมายังดีหมดละเนาะเป็นแผ่นที่ว่าผ่าน การทดสอบจากสภาพเส้นทางมาเป็นเทียบห้อยเนาะ ขนาดว่าเอาทรายใส่เนาะทุกคนยังมีตัวแตกนี่ นะ อยู่นี่นี่ประมาณ เท่าใดพุ่นแหละบ่ฮู้น่าจะ เกือบพันเนาะตัวนี้นะ น่าจะประมาณเกือบพันแล้วก็มีอยู่ห้องนี้อีกหน่อยหนึงตัวนี้ประมาณ100ปลาย นะ ประมาณ100ปลาย200แผ่น เนาะ นี่ ก็กระเบื้องที่เราเอามาเนาะเป็นนี่ ของ SCG เนาะทุกคน ซื้อนี่มั่นใจในคุณภาพนะ SCG เพิ่นบ่ได้จ้างให้เราโฆษณาดอกเนาะแต่ว่าเราใช้ก็เลย อันนั้น อยากอันนั้นนะแบบแนะนำต่อเนาะทุกคนนี่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ100ปลาย200เนาะ ก็มีอยู่หลายๆบ่อนทุกคนที่ว่าเขากองปะเนาะตอนนี้ก็ประมาณ100ปลาย แล้วก็มีอยู่ห้องนี้เติม เนาะ ห้องนี้นี่ก็น่าจะเกือบพัน เนาะ นี่ ตัวนี้นี่ค่อนข้างจะหลายเนาะทุกคน อันนี้ <laughs> ยันมันสิเกินก็เลยว่าเอาไม้ค้ำเอาไว้ นะ นี่ นะ ตัวนี้ก็เกือบพัน เนาะ แล้วก็ยังบ่หมดนะทุกคนมีอีก ห้องหนึ่ง อยู่ห้องนี้ก็ประมาณ300 300 400เนาะบ่เกินนั้นประมาณนั้นแหละ เนาะ เฉพาะแผ่นกระเบื้องเนาะ โตที่ว่าเฮาสิมุง นี่เนาะ กาสร้าง SCG เป็นกระเบื้อง C Pack เนาะทุกคน อยากได้ <laughs> ความจริงกะ มีโตที่ว่ามันค่อนข้างจะประหยัดงบไปได้กว่านี้น้อยหนึ่งเนาะแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเฮ็ดเฮือนทั้งที่เนาะทุกคนก็เลยว่าอยากได้โตที่มัน ดีๆไปเลยเนาะก็เลย งับเลย ตัดสินใจเอาเลยเนาะแล้วก็ทั้งนี้ นี่ ตัวนี้เป็นโต ลบหลังคาเนาะ อยู่นี่ประมาณห้อยปลายเนาะห้อยปลายเท่าที่ไล่ออกมาก็บ่ฮู้ว่ามันสิพอหรือบ่พอเนาะประมาณห้อยปลายอัน ก็ รอลุ้นนำกันต่อเนาะทุกคน ว่าสิเป็นแนวใดนี่แล้วก็นอกจากกระเบื้องแล้วก็แผ่นลบที่เราเอามานี่เนาะก็ยังมี ตัวนี้ก็ เป็นของแม่ยังแหละเนาะ เป็น ไม้บ้านเฮานี่เอิ้นเป็น ป่านลมป่านทรายเนาะ นี่ ตัวนี้บ่แม่นตัวนาเนาะความจริงมันมีตัวที่ว่างามกว่านี้เนาะหนากว่านี้ แล้วก็ดีกว่านี้ทนกว่านี้ คือ ข้าพเจ้าก็สุดความอยากได้เนาะตัวนั้นนะแต่ว่า ด้วยสภาพเศรษฐกิจเนาะเงินคำมัน บ่เอื้ออำนวยเนาะทุกคนก็เลยว่า ได้เป็นตัวบางมาตัวนี้นี่ราคาแผ่นหนึ่งเนาะ140 บาท เนาะแล้วก็ส่วนกระเบื้องเนาะ กระเบื้องตัวนี้ เนาะกระเบื้องซีแพ็คที่เราเห็นกองๆอยู่นี่นะเนาะแผ่นหนึ่งคือ15 บาทเนาะตัวนี้มันเราไปเอาอยู่แขวงพ้นเนาะ แล้วก็ มีค่าตางเนาะค่าตางรถที่ว่า เราจ้างเขาเจ้าเมื่อเอามาให้เรานะก็ สองเที่ยวเนาะที่ว่าได้ขึ้นมาเอานะสองเที่ยวกับเที่ยวหนึ่งเพิ่นไล่นำเนาะเป็นราคาพิเศษเพิ่นว่าเที่ยวหนึ่ง2,600,000รวมสองเที่ยวก็พอดีเป็น5 ล้านกับอีก200,000เนาะเราก็ ได้จ่ายให้เพิ่นเป็นเที่ยวห้อยแล้วก็ยังบ่หมดเนาะทุกคน ยังมีอีก <laughs> อยู่ทางเทิงเนาะ เป็น โตห้องน้ำฝน โตที่ว่าเฮาสิมาใส่บอนที่ว่าเฮาได้ต่ออันนั้นน่ะเนาะ บอนที่ว่าเฮาได้ เอากระเบื้องต่อกันนะ เนาะ เป็นรางน้ำฝนตัวนี้นี่เฮาซื้ออยู่เมืองผาเนาะทุกคนแบบ บ่ได้เอาอยู่ให้ทรายมา นี่ นะเป็นตัวนี้ เนาะ รางห้องน้ำฝน สิเอามาใช้บอนเฮาตัดมุมพวกนี้นะ เนาะ ตัวนี้นี่6แผ่น 6แผ่นนี่ แผ่นหนึ่งมันถึกอยู่ 180,000 กีบเนาะกะ รวมทั้งหมดนี่ก็พอดี1 ล้าน กับ80,000 กีบเนาะ6แผ่น กะ หนักหน่วงสมควรนะทุกคน เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งหลังคาแล้วก็บัดสุดท้ายเนาะสิมาไล่ให้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องฟังคร่าวๆเนาะว่าหมดหลังคาโตที่ว่าเราเอามากองอยู่นี่เป็นกระเบื้องเป็น อุปกรณ์เกียมสิมุงนี่ ใช้งบไปเท่าใดเนาะทุกคนตอนนี้ก็เฮาก็ขึ้นมาอยู่ ทางเทิงหลังคาเป็นเรียบร้อยเนาะนี่ ก็ใส่ขาวใส่มันยังเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ คือทางหลังนี่ก็คือเป็นไม้หมดเนาะ หมดหลังคานี่ก็หมดไม้อยู่ประมาณ4คิวปลายน้อยหนึ่งเนาะ ที่แรก คิดไว้ว่าสิหมดประมาณ5คิว6คิวแต่ว่าเอาเข้าแท้ๆเนาะทุกคน แบบหมดหน่อยกว่าที่คาดไว้ เพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้นะเราเคยถามนำผู้ที่ว่าเขาเจ้าเคยเฮ็ดเรือนเฮ็ดนั่นนะ กะเพิ่นกะบอกว่านั่นเนาะแบบ เอาเรือนคันแบบว่ามุง ลาวๆนี่นะ มันสิหมดอยู่ประมาณ5คิว5คิวปลายเนาะ ที่เพิ่นเว้าให้ฟังแต่ว่าเฮาก็เกียมปะไว้แล้วเนาะไม้ที่ว่าเฮาเกียมปะไว้นี่มีอยู่6คิวปลาย คือแล้วก็คิดในใจว่าสิให้มันเหลืออยู่ประมาณน้อยหนึ่งนะแต่ว่า มาเฮ็ดตัวจริงนี่มันก็บ่ได้หมดหลายคือจั่งที่คิดเนาะก็ ตัวนี้ก็สำหรับ ผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันเฮ็ดเรือนแล้วก็คิดสิเฮ็ดเนาะสิใช้ไม้ใช้นั่นก็ ประมาณนี้แหละตัวนี้เป็น หลังคา ขนาดตัวเรือนนี่8คูณ12เนาะ หลังคานี่ก็ ตามนั้นแล้วก็มันใช้ไม้อยู่ประมาณ4คิวปลายเนาะก็ประมาณนั้นแหละ นะ คือตอนนี้ก็สำเร็จหมดแล้วเนาะสำหรับหลังคาก็ได้ นี่ นะบ่รู้ว่าสิอยู่มุมใดถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ย่างไปย่างมาอยู่เทิงหลังคานี่ล่ะ ประมาณมื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อก็ น่าจะเริ่มได้มุงเนาะทุกคน แล้วก็เรื่องที่ หลายๆคนเนาะน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือ งบที่ว่าเราใช้ในการ นี่ล่ะซื้อกระเบื้องตัวนี้เนาะมันหมดเท่าใด คือเฉพาะเราเนาะคืองบที่ใช้นี่มันก็หมดหลายหลายเติบหั้นแหละเนาะ เฉพาะ กระเบื้องเนาะ เฉพาะกระเบื้องกับ ไม้ ปานลมปานทรายหั้นรวมกันก็คือ หมดไปอยู่ 43,935 บาทเนาะ ไล่เป็นเงินกีบก็ ประมาณอยู่26ล้านแล้วก็ มันมีค่าโตรางรองน้ำฝนหั้นอีกก็ ตัวนั้นนี่ เท่าใดวะ1ล้านกับอีก80,000เนาะแล้วก็มีเป็นค่ารถเนาะค่ารถที่ว่าเรา เหมาเพิ่นมาตางให้หั้นอีก5ล้าน2ก็รวมทั้งหมดเนาะเฉพาะหลังคาตัวที่ว่า เอามาลงนี่นะที่ถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตะกี้น่ะรวมๆกันทั้งหมดก็คือประมาณ32ล้านปลายน้อยหนึ่งเนาะ32ล้านนี่ก็ประมาณ 53,000 54,000บ่เกิน55,000เนาะประมาณนั้นแหละก็ ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรเนาะตัวนี้น่าจะเป็นส่วนที่ว่า ค่อนข้างจะหนักที่สุดแล้วแหละตอนที่ว่าเอาเหล็กเอาปูนเราก็คิดว่าหนักแล้วแต่ก็ยังบ่เท่าหลังคานี่หลังคานี่หมดไปอยู่50,000ปลาย เนาะ ยังบ่รวมค่ามาล็อกต๊อกแต๊กเนาะตัวนี้มันเฉพาะอันเป็นชิ้นเป็นอัน เหล็กตอกค่าซอยไม้ค่าแม่หยังพวกนี้น่ะเราบ่ได้ไล่รวมเนาะคันแบบว่าไล่รวมเข้าเติมนี่ก็โอ้โธ่ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี